เจ้ก้อป ชาแนลสวัสดีจ้า วันนี้ก๊อฟจะมีเคสยืดผมผู้ชายนะคะ ผมผู้ชายสั้นๆแบบนี้ก็ยืดได้นะคะ นี่น้องเขาเส้นหยิกแล้วมันฟูน้องเขาอยากให้มัน soft ลง smooth ลง ค่ะ เดี๋ยวก๊อฟจะยืดแบบ
เขาใส่หูฟังแบบนี้
ให้เป็น volume นะคะ แต่ไม่เอาแฟบนะคะ ถ้าแฟบมากมันจะ เหมือนน้องนีค่ะถ้ามาดูเดี๋ยวก๊อฟจะไปล้างผมด้วยแชมพูหนึ่งรอบแล้วจะมาลงน้ำยาให้ดูค่ะ
ยินบ่
ตัวใหญ่ใหญ่
500 400กว่าบาท
จ้า อันนี้เขากับมาล้างผมล้างแชมพูรอบเดียวนะคะ ไม่ต้องเกานะคะคลึงๆเฉยๆล้างทำความสะอาดนะคะ แล้วเราจะไปใส่น้ำยายืดกันค่ะ มาดูตอนลงน้ำยาผมของผู้ชาย เราลงแบบไหนก็ได้นะคะ ป้ายป้ายไปแล้วค่อยเรามาหวีตามทีหลังนะคะ เพื่อที่แบบว่าจะให้มันทั่วทุกเส้นผม เราหวีเราผมเคสนี้เราจะไม่หนีบนะคะ เพราะว่าผมผู้ชายเราจะไม่หนีบ เราขยันแบบว่าหวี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 ให้ตรงเลยนะคะ ขยันหวีนะคะ เคสนี้
สมมติคนโทรหาข่อย
ป้ายเลยค่ะ
เอาเบอร์เดียวแล้วแต่
อีนี่มันไปเลย
ปกติไม่ให้ถึงหนังหัวเยอะนะคะ แต่เคสนี้ผมผู้ชายแป๊บเดียวเขาก็ยาว
แต่
ก็เลยต้องลงให้ทั่วถึง
ตำส้มตำใส่กุ้ง
ชิดโคนเลยค่ะ เพราะเคสนี้เราจะไม่ใช้ตัวหนีบนี่
ตำส้มตำใส่กุ้งเรื่องของเราไม่เคยอยู่แล้ว
อืม
แล้วก็เอาผักไปเลย แค่นั้นพอ
ลงให้ไวนะคะ ให้ผมโดนน้ำยาทุกช่อนะคะ
ซาผมเขาอยู่บ่ ซาผมเขาอยู่บ่ ยินบ่ซาผมเขาอยู่บ่ เอาสิออกให้
เออคิดว่าดีไหม
หวีไปเลยค่ะ จับป้าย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 หวีหวีหวี แล้วก็
อ๋อแม่
เราค่อยมาวนหวีซ้ำหวีซ้ำหวีซ้ำจนกว่า ครบ30 นาทีแล้วก็ค่อยไปล้างออก แล้วค่อยมาลงน้ำยาตัวที่สองนะคะ
อืม ลาบมันเบิด
เอานะคือยาน มันมีแล้วนะ
ผมผู้ชาย เราไม่ต้องเน้นตรงมากนะคะ เราเน้นให้เป็นแฟบลงนิดนึงให้เป็นธรรมชาติ ถ้าผู้ชายตรงมากแล้วมันจะรีบมันจะดู
หัวมันใหญ่นะ
ไม่สวยนะคะ ป้ายป้ายป้ายเลยนะคะ
เดี๋ยวมาขี่รถแล้ว
พอลล่าฉันเห็นร้านยำ20 บาทตรงนั้นเธอไปชิมหรือยัง
อันนั้นแม่
ร้านยำที่ซอยชัยพฤกษ์อะ หลังจากที่เคสนี้เรา ลงน้ำยาทิ้งไว้30นาทีนะคะก๊อฟดูสภาพเส้นผมเขาแข็งแรงก๊อฟลงทิ้งไว้30นาทีจากหัวฟูๆยุบลงแล้วค่ะแต่เรายังไม่จบนะคะเราจะมาไดมาเป่ามาดึงผมให้ตรงแล้วเราจะลงน้ำยาโกกทิ้งไว้15นาทีค่ะเดี๋ยวตอนมาดูตอนก๊อฟลงน้ำยาโกกแล้วก็ของนะจ๊ะ หลังจากที่เรา ไดหนีบให้ผมตรงได้ประมาณนี้แล้วเราก็จะมาใส่น้ำยาตัวที่2ที่มากับกล่องเดียวกันกับน้ำยายืดอันนี้คือตัวล็อกนะคะใส่เพื่อล็อกให้มันตรงเหมือนที่เราหนีบไว้นะคะ ก็ละเลงละเลงละเลงทาทาทาวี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 อยากให้ผมไปทิศทางไหนก็หวีให้เป็นทิศทางนั้นเด้อเพราะอันนี้มันจะเป็นน้ำยาล็อก อยากให้ผมเป๋ไปซ้ายเป๋ไปขวาแล้วก็ เอาตามนั้นนะคะ ขั้นตอนที่2นี้มือถูกก๊อฟจะไม่ใส่ถุงมือนะคะเพราะมันเป็นคล้ายๆตัวบำรุงค่ะ เขาก็จะละเลงเลยค่ะเพราะเขา ผมสั้น ถ้าไอ้นี่ก็แบ่งช่อแบ่งอะไรไปนะคะแต่ว่าก๊อฟ เพิ่งจะมาไอ้นี่ทีหลัง ก็จะมาหวี เอาทีหลังนะคะ ความ ยืดผมสั้นมันจะลำบากคือตอนเราหนีบนะคะเพราะว่าเราไม่มีที่จะจับมันจะหนีบผมมันจะยาก ถ้าเป็นผมยาวมันจะหนีบง่ายดึงหนีบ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 เลยนะคะ ประมาณนี้ ใส่น้ำยาให้ฉ่ำๆนะคะ เน้นให้ยาฉ่ำๆถ้าไม่พอเราก็บีบอีกนะคะ เราบีบไปใช้ไปหมดเราค่อยบีบถ้ามันเหลือเราจะเสียดายของเราเก็บไว้ใช้กับหัวอื่นได้อีกนะคะ ปิดฝาให้สนิท เสร็จแล้วค่ะน้ำยาก็ได้ประมาณนี้ปุ๊บ หวีให้เรียงเส้นเลยนะคะก็จะหวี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 ให้แนบกับหัวเลยนะคะหวีให้น้ำยาโดนผมทุกเส้นนะคะ หวีแล้วก็แช่ทิ้งไว้15นาทีเด้อพี่น้องหมักทิ้งไว้แค่15นาทีพอเด้อค่ะ เพราะว่า15นาทีนี้ก็เกินพอแล้วนะคะน้ำยารอบ2หวีลงมา จ้ะ ทิ้งไว้15นาทีเสร็จเราก็จะมาเป่าให้ดูนะคะ หวีให้แนบนะคะเราอยากให้ผมตรงผมไปทิศทางไหนเราต้องหวีขั้นตอนนี้นะคะเพราะว่าตัวนี้คือตัวล็อก คล้ายๆดัดให้เขาอยู่ตัวนะคะ โอเคค่ะเดี๋ยวค่อยมาดูตอนเป่าค่ะ จ้านี่จ้าหลังจากที่เราลงน้ำยาโกรกรอบ2เสร็จแล้วเราไปสระเราไปล้างน้ำเปล่านะคะล้างน้ำเปล่าแล้วก็นวดด้วยครีมนวดนะคะอย่าเพิ่งสระนะคะวันนี้แล้วก็ปล่อยให้ลูกค้าทิ้งไว้อีก3วันนะคะถึงสระได้ทีนี้ก๊อฟจะเป่าให้ดูนะคะว่าตรงแค่ไหน ก่อนจะเป่าทุกครั้งก๊อฟก็จะใส่กันร้อนให้ลูกค้านะคะ เป่าเลยค่ะเป่าให้มันแห้งนะคะ ที่ลูกค้าไอ้ที่ก๊อฟไม่ได้ถ่ายหน้าลูกค้าบางทีลูกค้าเขาเขินเขาไม่อยากเข้ากล้องนะคะลูกค้าก็จะถ่ายก๊อฟก็จะถ่ายแค่ผลงานการทำผมนะคะ จ้า อันนี้ก็เป่าแห้งให้ลูกค้าดูอย่างเดียวนะคะก็จะได้ประมาณนี้นะคะยืดผมผู้ชายผมสั้นนะคะ มาดูหน้าลูกค้าค่ะจากหน้าตอนแรกเป็นอันนี้ปุ๊บก็จะเป็น หน้าหวานเป็นเทรนคอเรีย เปลี่ยนลุคเลยนะคะ สำหรับคลิปนี้ก๊อฟก็ขอฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ก๊อฟด้วยนะคะนี่ค่ะใครมีแฟนผมหยิกมากอยากเปลี่ยนลุคเปลี่ยนอะไรก็สามารถไปยืดให้แฟนได้นะคะดูขั้นตอนการยืดเพราะว่าก๊อฟลงรายละเอียดไว้ให้หมดแล้วค่ะขอบคุณค่ะบ๊ายบายเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ